การบรรยายเสียงเรื่องนี้เป็นเพียงตัวอย่างของนิยายต้นฉบับเท่านั้น อาจมีข้อผิดพลาดที่เกี่ยวกับภาษาชื่อตัวละครและเนื้อเรื่องมากมายสำหรับผู้ที่ต้องการความถูกต้อง โปรดซื้อลิขสิทธิ์ที่มีการให้บริการขอบคุณค่ะ
สนับสนุนและให้กำลังใจได้ที่ ธนาคารกรุงไทย 9852029681
ย้อนอดีตตอนที่ 344 ทำตัวเองอีกแล้ว เท้าชีกับสเวติงที่อยู่ด้านข้างกลั้นหัวเราะจนหน้าแดง หยางหวยซีถึงกับเอามือปิดปากเพราะกลัวว่าตัวเองจะหัวเราะเสียงดังออกไป แม้แต่ขงฮั่นที่หน้าบึ้งมาครึ่งวันก็รู้สึกขำ เอาบทที่ม้วนเป็นกระบองอยู่ในมือขึ้นมาปิดหน้าไว้ โรนันมันทำตัวเองไม่ใช่เหรอ ไม่ยอมทำตามบทเองผลออกมาเป็นแบบนี้แล้วจะโทษใครได้เมื่อกี้โรนันไม่ได้ใส่ใจแก้วเหล้า ถึงแม้พอดื่มไปแล้วจะรู้สึกแปลกๆ แต่ก็ไม่ได้สนใจแค่อยากแสดงฉากนี้ให้จบๆไป พอฉากนี้แสดงจบหลังจากที่คงฮั่นสั่งให้ผ่านแล้ว โรนันถึงได้สังเกตเห็นว่าสายตาที่ทุกคนมองตัวเองนั้น ดูพิลึกเขาคิดว่าทุกคนดูถูกในการแสดงของเขาหัวเราะเยาะที่วันนี้เล่นไปหลายเทคจึงทำเสียงหือออกมาทางจมูกรับแว่นกันแดดมาแล้วออกจากตรงนั้นต่อไปไม่มีฉากของเขาแล้วเขาจึงไม่อยากอยู่ที่นี่ต่อ ที่นี่ทำให้เขารู้สึกไม่สบอารมณ์ความโกรธสุมอยู่เต็มอกอยากออกไปผ่อนคลาย คงฮั่นไม่สนใจโรนันหลังจากให้ทีมงานพัก10 นาทีเขาก็เริ่มถ่ายต่อ ถึงแม้ฉากนั้นจะผ่านไปแล้วแต่ทุกคนก็ยังกลั้นหัวเราะไว้ในใจ โดยเฉพาะคนที่ไม่ชอบหน้าโรนันรู้สึกสะใจเป็นพิเศษ อันที่จริงทุกคนต่างคิดว่าการกระทำของเจิ้งท่านเมื่อครู่นั้นเป็นแค่อารมณ์นึกสนุกของแมว เพราะแมวเป็นพวกชอบคันไม้คันมือ คนที่เลี้ยงแมวต่างรู้ดีเข้าใจได้ไม่มีใครคิดว่าเจิ้งท่านจะตั้งใจทำ แมวไม่ได้มีอะไรซับซ้อน แต่ด้วยความที่เป็นแค่แมวกลับทำให้โรนันขายหน้าต่อสายตาผู้คนมากมายได้ซึ่งทุกคนต่างก็รู้สึกว่าโรนันทำตัวเองทั้งนั้น นี่เป็นสิ่งที่เจิ้งท่านเรียนรู้มาจากจัวเสี่ยวเมา วิธีที่จัวเสี่ยวมัวแกล้งเพื่อนแกล้งคุณครูนั้นทำให้เจิ้งท่านรู้ว่าเมื่อเรารู้ว่าคนคนนั้นมีนิสัยอย่างไรเราก็จะหาช่องโหว่แกล้งได้เสมอ ก่อนที่จะถึงฉากนี้เจิ้งท่านได้ยินโรนันบ่นกับผู้ช่วยว่าทำไมต้องยกเหล้าดื่มทั้งขวดแบบนั้นมันดูไม่ดีอย่างกับพวกขี้เมาข้างถนน ละครวัยรุ่นที่โรนันแสดงเจิ้งท่านก็ไม่เห็นมีการถือขวดเหล้าท่าทางตอนถือแก้วก็ดูเป็นผู้ดีมีสกุลอีกทั้งโรนันก็เป็นคนเอาแต่ใจตัวเองไม่ว่าคนอื่นจะคิดว่าดีแค่ไหนเขาก็ยังจะทำตามใจตัวเองอยู่ดี พูดให้เพราะๆหน่อยก็คือชอบแสดงความสามารถในเวลาที่ไม่เหมาะสม แต่ถ้าพูดตรงๆก็คือทำตามใจตัวเอง วันนี้เจิ้งท่านก็แค่ลองดูไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไรยังไงก็คงไม่มีทางหยุดถ่ายกลางคันแน่นอนแต่นึกไม่ถึงว่าโรนันจะดื่มลงไปจริงๆในแก้วใบนั้นไม่ได้ใส่เหล้าไว้จริงๆเป็นแค่เครื่องดื่มที่ถูกผสมออกมาให้เหมือนเหล้าชั้นดีแต่พอมีเท้าแมวลงไปคนแล้วในนั้นจะมีอะไรเพิ่มล่ะฝุ่นหรอหรือว่าเชื้อโรคอ้อแล้วก็คงจะมีขนเท้าที่ทุกวันเดินเหยียบโถชักโครกไม่รู้กี่รอบดื่มลงไปสักเกลี้ยงเลยดื่มลงไปเต็มที่ในสายตาของหลายคนสิ่งที่โรนันดื่มลงไปนั้นก็คือน้ำล้างเท้าแมวซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาคงไม่มีใครเอาไปพูด ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงการถ่ายทำอาจจะเกิดความวุ่นวายได้ โรนันได้รู้ความจริงในวันต่อมาเขาโกรธเสียจนทำลายข้าวของในห้องจนหมดตอนอยู่ในกองเห็นใครก็รู้สึกขวางหูขวางตาท่าทางไม่ดีโดยเฉพาะสายตาเวลามองเจิ้งท่านคล้ายกับว่าอยากจะมาฆ่าให้ตายผู้ช่วยกับผู้จัดการต่างเข้ามาเกลี้ยกล่อมให้อดทนไว้ก่อนแต่เห็นได้ชัดว่าไร้ประโยชน์มีอยู่วันหนึ่งโรนันมาสายเป็นครั้งที่7เหล่าหวังหัวเราะออกมาเฮ้อทำตัวเป็นดาราใหญ่ คำพูดนี้นอกจากหยางอีแล้วก็คงมีแต่เหล่าหวังที่จะพูดออกมาได้อีกไม่ต้องเกรงใจใครไม่ต้องกลัวโรนันจะมาแก้แค้นเขาเองก็รู้ประวัติของโรนันรับมือได้อยู่แล้วเหล่าหวังดูเป็นคนตรงๆคิดอะไรก็พูดออกมาแต่ถ้าเป็นคนที่ล่วงเกินไม่ได้หลักก็เขาคงไม่พูดแบบนี้เขาไม่ใช่คนโง่อดทนสู้ชีวิตมาถึงทุกวันนี้ได้ย่อมไม่ใช่คนคิดไม่เป็นเสียงเฮ้อแสดงออกถึงการประชดซึ่งโรนันก็ได้ยินจ้องไปที่เหล่าหวังเหล่าหวังหันไปยิ้มตาหยีให้สายตาก็จับจ้องอยู่แบบนั้นสุดท้ายกลายเป็นโรนันที่หลบตาก่อน เหล่าหวังใช้นิ้วก้อยแคะหูแล้วหันไปมองสุนัขที่อยู่ข้างๆมิกะแกว่าทำไมบางคนยังคิดไม่ได้ชอบที่จะหาเรื่องใส่ตัวอยู่ล่ะมิกะที่นั่งอยู่ข้างๆไม่รู้ว่าฟังเจ้านายเข้าใจหรือเปล่าพอเห็นเจ้านายมองมาผ่านไป15วินาทีมันก็จามออกมาโทษหมดสภาพเลยนะเอง เหล่าหวังตีหัวมิกะเบาๆพลางคิดว่าจะไปลงทุนในหนังเรื่องไหนอีกดีเพื่อให้มิกะไปร่วมแสดงฟังจากที่หยางอีเล่าสารคดีก่อนหน้านี้แมวของประธานเศร้ากวงกรุ๊ปก็ไปเล่นด้วย เหล่าหวังชอบตามกระแส หลังจากที่มีเงินมีบารมีก็ยิ่งชอบตามกระแสมากขึ้นกว่าเดิมเรื่องเลี้ยงสุนัขก็เหมือนกันแต่ต่างกับคนอื่นตรงที่ว่าเขาไม่เลี้ยงทิเบตันมาสทิฟเขารู้สึกว่าฟาโรห์ฮาวเข้ากับเขามากกว่าแค่พูดชื่อก็รู้เลยว่าเป็นของบ้านเขาภาษาจีนสุนัขพันธุ์นี้ชื่อว่าฝาเหล่าหวางครั้นแล้วจึงเลี้ยงสุนัขพันธุ์นี้แน่นอนว่าบุคคลที่ทำให้เขาตามกระแสเลียนแบบได้นั้นล้วนเป็นคนที่มีฐานะทางสังคมดีกว่าเขามากส่วนโรนันกับพ่อโรนันพ่อน่าดีแต่ดันมีลูกเป็นตัวถ่วงโชคดีที่ลูกของเขาได้รับการอบรมเลี้ยงดูอย่างดีเหล่าหวางคิดแล้วก็ภูมิใจ อันที่จริงถ้าเป็นเมื่อก่อนโรนันคงไม่ชักสีหน้าใส่คนในกองอย่างเช่นอาจารย์เจียงเขาไม่มีทางเสียมารยาทกับผู้อาวุโสในวงการแต่ช่วงหลายวันนี้โรนันรู้สึกอารมณ์เสียบ่อยๆไม่ใช่แค่เรื่องที่เจิ้งท่านทำแต่ยังมีขงฮั่นที่มาตรฐานสูงมากเขารู้สึกกดดันก็เลยระเบิดอารมณ์ออกมาจะมีแค่ตอนที่ถูกหยางอีดุเท่านั้นถึงจะเพลาๆลงบ้าง ขงฮั่นเกือบไล่ออกจากกองแล้วเขายอมถ่ายใหม่เสียยังดีกว่าถ้าไม่ใช่พ่อของโรนันโทรมาหาด้วยตัวเองล่ะก็โรนันอาจไม่ได้อยู่ในกองแล้วหลังจากที่ได้คุยกับพ่อแล้วโรนันก็ทำตัวดีไปหลายวันแต่มันก็แค่ไม่กี่วันเท่านั้นแล้วนิสัยเดิมก็กลับมาได้แผลทุกวัน ถึงแม้จะเป็นแค่แผลเล็กๆแต่ก็ทำให้คนรู้สึกหวั่นใจและที่น่าตลกก็คือแผลพวกนี้เจ้าตัวเป็นคนทำเองทั้งนั้นอย่างเช่นเมื่อทีมงานกำหนดเส้นทางไว้แล้วแต่โรนันกลับไปทางอ้อมจนตัวเองเกือบได้แผลที่ขาหรือเรื่องบันไดที่ให้แมวปีนถึงแม้มองผิวเผินจะเหมือนบันไดที่คนใช้แต่ก็ไม่ได้ทำมาให้คนโดยเฉพาะตอนถ่ายโรนันไม่ยอมใช้บันไดตึกตามบทกลับวิ่งไปใช้บันไดแมวถ้าขงฮั่นไม่สั่งคัดก่อนคนคนนี้ก็คงจะเหยียบขึ้นไปบนบันไดแมวหากเป็นอย่างนั้นถ้าไม่เจ็บตัวก็ถือว่าโชคดีเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เจิ้งท่านที่แกล้งเลยสักนิดแค่เตรียมการช่วยทุกครั้งเป็นโรนันเองที่เข้าไปหาเรื่องใส่ตัว หลังจากนั้นเจิ้งท่านก็จะทำหน้าไร้เดียงสาแบบผมไม่รู้เรื่องนะแต่จะว่าไปมันก็ไม่ใช่ความผิดของเขาโรนันต่างหากที่วอนหาเรื่องเองเขาก็แค่ช่วยให้สมใจทุกครั้งที่ถึงฉากของโรนันคงฮั่นจะคิ้วขมวดกันตลอด เพราะรู้ว่าคุณชายโรนันท่านนี้จะทำการเล่นในแบบของตัวเองอีกแล้วนี่ถ้าเป็นนักแสดงคนอื่นคงฮั่นคงสั่งคัดไปนานแล้วแต่เพราะเป็นท่านนี้เขาจึงคิดแค่ว่าอยากให้คุณชายรีบๆถ่ายให้เสร็จแล้วไปให้พ้นหน้าอยากเล่นอะไรก็เอาเลยขอแค่ถ่ายออกมาไม่แย่เป็นพอ ดีนะที่ไม่ให้ท่านผู้นี้เล่นเป็นพระเอกและก็ไม่ได้ให้เล่นบทที่มีความท้าทายมากกว่านี้นักแสดงและทีมงานคนอื่นๆต่างก็แอบรู้สึกไม่พอใจอยู่ในใจเอาแต่จ้องแมวตัวนั้นอยู่ได้แผ่นไม้นั่นมันไม่แข็งแรงสั่งให้เดินทางอื่นแล้วทำไมจุดที่แมวยืนมันไม่มั่นคงถ้าคนไปยืนจะอันตรายมีคนเคยบอกหรือเปล่าบอกไปแล้วทั้งนั้นคงฮั่นหมดคำที่จะพูดอาการไม่พอใจนี้มีสาเหตุมาจากโรนันล้วนๆไม่ใช่เจิ้งท่านเขายึดหลักการให้ความสำคัญกับคนก่อนเสมอก่อนถ่ายให้ทีมงานไปเช็คแล้วเช็คอีกแต่คุณชายก็ไม่เล่นตามบทหากตอนนี้คงฮั่นมีชื่อเสียงมีบารมีสูงกว่านี้ในวงการหลักก็คงสั่งให้โรนันกลับบ้านไปแล้วเพียงแต่ตอนนี้เขายังหนุ่มยังไปไม่ถึงระดับสูงบางเรื่องจึงต้องอดทนไว้แต่ก็แอบไปบ่นให้หยางอีฟังอยู่ไม่น้อย ซึ่งหยางอีก็ได้รับประกันว่าต่อไปจะไม่ให้โรนันมาแสดงเรื่องอื่นอีกยกเว้นแต่คนคนนี้จะปรับปรุงตัวจนเป็นที่ยอมรับของทุกคนแต่ก่อนหน้านั้นอย่ามาให้เห็นหน้าเป็นดีที่สุดถ่ายทำกันไปด้วยสภาพอกสั่นขวัญแขวนจนกระทั่งมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายฉากสุดท้ายของโรนันก็ยังคงเกิดเรื่องไม่ได้ให้ไล่ตามโจรแค่ให้วิ่งตามแมวอยู่ด้านหลังผลปรากฏว่าไม่รู้วิ่งท่าไหนเท้าลื่นล้มลงไปใบหน้าได้รับบาดเจ็บเปลือกตาขวาล่างเป็นแผลมีเลือดออกคงฮั่นรีบให้ผู้จัดการพาโรนันไปโรงพยาบาล ส่วนเรื่องการถ่ายทำนั้นไว้ค่อยมาถ่ายซ่อมที่หลังคนอื่นๆวิจารณ์โรนันกันว่าอย่างไรสู้แมวไม่ได้เลยสักนิดโชคดีที่ฉากที่มีระเบิดไม่มีโรนันไม่อย่างนั้นอาจเกิดเรื่องอีกก็ได้ในที่สุดก็ถ่ายเสร็จหมดทุกคนต่างโล่งใจไม่ต้องมาคอยเป็นห่วงคุณชายโรนันแล้วเอาใจยากสุดๆแม้แต่ชาลียังคิดว่าเจิ้งท่านยังดีกว่าคุณชายโรนันตั้งเยอะการถ่ายภาพยนตร์ครั้งนี้เจิ้งท่านไม่ต้องใช้ตัวแสดงแทนเลยสักฉากเพื่อป้องกันเหตุฉุกเฉินหรือเกิดกรณีไม่ให้ความร่วมมือทางคงฮั่นยังได้ให้คนไปขอยืมแมวที่หน้าตาคล้ายเจิ้งท่านมาไว้เป็นตัวแสดงแทนอีกด้วยแต่ช่วงที่ผ่านมาไม่ได้ใช้แมวตัวนี้เลยมันก็ไม่ได้แสดงอาการหงุดหงิดวันๆกินอิ่มนอนหลับมีคนดูแลก็เห็นมันอยู่อย่างสงบดีกินเสร็จก็นอนอ้วนขึ้นมานิดหน่อยด้วยเมื่อเทียบกับเจิ้งท่านแล้วมันเป็นเด็กดีกว่ามากเรียบร้อยจนเหมือนเชื่องช้าแต่สำหรับคนที่อาศัยอยู่ในเมืองแล้วการเลี้ยงแมวที่เป็นแบบนี้ไม่ต้องหนักใจมากเลี้ยงง่ายถ้าเป็นเจิ้งท่านหลักก็คงได้นั่งเป็นห่วงทั้งวันหากไม่เฝ้าให้ดีหันมาอีกทีคงไม่เห็นแม้แต่เงาแล้วเวลาล่วงเลยมาถึงเดือนธันวาคมถึงอุณหภูมิของที่นี่จะสูงกว่าเมืองชูหัวเล็กน้อยแต่ก็รู้สึกได้ถึงการมาเยือนของฤดูหนาวในงานเลี้ยงปิดกล้องทุกคนต่างเต็มไปด้วยรอยยิ้มทั้งคงฮั่นและหยางอีไม่มีใครกล้ามอมเหล้าหยางอี ดังนั้นจึงพุ่งเป้าไปที่คงฮั่นพวกหยางหวยซีเข้ามาคุยกับชาลีก่อนช่วงเวลาที่ผ่านมานี้พวกเขาเห็นคงฮั่นกับหยางอีคุยกับชาลีบ่อยถึงแม้จะคุยเรื่องแมวเป็นหลักแต่ชาลีก็มีพูดถึงเถาชีกับสเวติงด้วย ไม่ใช่แค่เถาชีกับสเวติงที่มาชนแก้วกับชาลีเว่ยเหวินกับซื่อเสี่ยวเทียนก็มาช่วงถ่ายทำเจอกันบ่อยแล้วชาลีจึงไม่ได้มีท่าทีตื่นเต้นเหมือนตอนครั้งแรกแต่พอคิดว่าทั้งสองคนเป็นดาราอีกหน่อยก็จะได้เป็นดาราใหญ่แล้วชาลีก็อดไม่ได้ที่จะตื่นเต้นขึ้นมาอีกครั้งงานเลี้ยงปิดกล้องเสร็จสิ้นตอนลงบันไดพอโรนันเห็นแมวที่นั่งสะบัดหางอยู่ตรงบันไดสีหน้าก็บูดบึ้งทันทีเขาผลักผู้ช่วยที่พยุงเขาไว้ออกแล้วเดินเข้าไปอโรนันผู้ช่วยของโรนันเรียกด้วยความตกใจ มีอะไรเกิดอะไรขึ้นคนอื่นๆพอได้ยินเสียงก็เดินเข้ามาตอนหยางอีกับคงฮั่นออกมาก็เห็นฉากโรนันกลิ้งตกบันไดพอดีเขาดื่มไปเยอะเหรอ น่าจะเมื่อกี้ฉันเห็นเหมือนโรนันจะเข้าไปเหยียบหางแมวแต่ไม่รู้ทำไมกลิ้งตกไปเองซะงั้นคงดื่มเยอะไปเลยก้าวพลาดคนที่พูดเบ้ปากทำตัวเองอีกแล้วหลายคนคิดในใจโรนันที่กลิ้งตกลงไปจนกระดูกหักรู้สึกมึนหัวตะลายอาการมึนเมาจากฤทธิ์แอลกอฮอล์ได้ส่างลงเล็กน้อยเพราะความเจ็บปวดเขาเงยหน้าขึ้นไปมองก็เห็นแมวที่ยืนอยู่ตรงราวบันไดไม้เขาสบตากับดวงตาคู่นั้นนั่นเป็นสายตาที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนตอนช่วงถ่ายทำมันเต็มไปด้วยความรู้สึกชวนขนลุกทำให้เขานึกถึงรูปเสือที่ใช้เป็นภาพพื้นหลังบนหน้าจอคอมพิวเตอร์มันเป็นสายตาแบบเดียวกัน ย้อนอดีตตอนที่345นางแบบ พอปิดกล้องแล้วเหล่านักแสดงก็ทยอยกันออกจากที่นั่นแต่ละคนมีงานต้องทำต่อโรนันก็ถูกคนที่พ่อส่งมาพากลับไปคงต้องพักรักษาตัวอีกระยะหนึ่งมักมีคนพูดกันว่าเอ็นยึดกระดูกหักต้องรักษา100 วันถึงจะไม่เป็นแบบนั้นทั้งหมดแต่ก็พอมีเหตุผลอยู่บ้าง หลังจากที่โรนันไปแล้วพวกชาลีก็อารมณ์ดีขึ้นมากไม่ต้องกังวลว่าจะต้องเจอกับคุณชายคนนี้อีกทางด้านเสี่ยวกัวก็ไม่ได้เร่งบอกแค่ว่าให้พวกชาลีกลับไปก่อนวันคริสต์มาส1 อาทิตย์ตอนนี้เสี่ยวกัวกำลังถ่ายทำสารคดีแมวแก่เท่าที่ดูจากผลการตอบรับของลูกค้าและชาวไซเบอร์แล้วสารคดีเชิงชีวิตจริงเรื่องนี้ถือว่าประสบความสำเร็จยอดคนดูสูงมาก ค่อนข้างดังในหมู่คนรักแมว สารคดีเรื่องนี้ไม่ได้เอาแต่พูดถึงว่าแมวจะอยู่ได้นานแค่ไหนยังมีการกล่าวถึงวิธีดูแลพวกมันปกติต้องกินอะไรกินแค่ไหนให้ทำอะไรบ้างซึ่งล้วนแต่เป็นประเด็นร้อนที่เหล่าคนรักแมวพูดถึงกันถึงแม้เสี่ยวกัวจะไม่ได้เร่งให้กลับแต่ครอบครัวเจียวคิดถึงเจิ้งท่านแล้ว3 เดือนมานี้ได้โทรมาถามถึงความเป็นอยู่ของเจิ้งท่านบ่อยๆตอนนี้พอได้รู้ว่าหนังปิดกล้องแล้วก็เร่งให้เจิ้งท่านกลับบ้านเจิ้งท่านเองก็ไม่ได้อยากอยู่ที่นี่ต่อแต่หยางอีบอกว่ายังมีงานบางอย่างต้องรอการยืนยันก่อนจึงให้พวกชาลีอยู่ต่ออีกหน่อยค่อยพาเจิ้งท่านกลับเมืองชูหัวแน่นอนว่าระหว่างที่อยู่นี้พวกชาลีก็จะมีอิสระเต็มที่ช่วงปลายปีแล้วบรรดาเพื่อนๆญาติญาติต่างก็ฝากซื้ออาหารทะเลหรือไม่ก็ของขึ้นชื่อที่นี่กลับไปด้วยเหตุนี้พวกชาลีจึงไม่มีใครว่างตอนที่พวกชาลีออกไปซื้อของก็จะเอาเจิ้งท่านไปฝากไว้ที่ขงฮั่นขงฮั่นมีบ้านของตัวเองอยู่ที่นี่ช่วงถ่ายทำหยางอีก็ไปพักอยู่ที่บ้านของขงฮั่นชั่วคราวภรรยาขงฮั่นอยู่ที่เมืองจิ้งเฉิงหลังจากที่เรื่องทางนี้เสร็จสิ้นขงฮั่นก็จะกลับเมืองจิ้งเฉิงตอนนี้ภายในบ้านที่แสนใหญ่โตนี้มีเพียงขงฮั่นกับหยางอีบวกเจิ้งท่านอีกหนึ่งเพิ่งถ่ายทำเสร็จขงฮั่นได้พักก่อน2 วัน จากนั้นค่อยไปทำงานตัดต่อเบื้องหลังต่อเวลานี้หยางอีกับคงฮั่นกำลังคุยกันเรื่องดนตรีและเพลงประกอบหลักดนตรีประกอบได้มอบหมายงานให้ทีมมืออาชีพไปทำแล้วส่วนเพลงประกอบหลักยังไม่ได้กำหนดเจิ้งท่านกระโดดขึ้นไปบนโต๊ะรับแขกแล้วมองกระดาษที่ถูกปริ้นออกมาที่มีรายชื่อคนที่ร่วมทำดนตรีหนึ่งในนั้นเป็นชื่อที่เจิ้งท่านคุ้นเคยในนั้นมีวงของพวกอาจินอยู่ด้วยเจิ้งท่านนึกไม่ถึงว่าหยางอีจะให้พวกอาจินมาร่วมงานด้วยเท่าที่ฟังหยางอีกับคงฮั่นพูดถึงวงของพวกอาจินค่อนข้างถูกวิจารณ์ไปในทางดีโดยเฉพาะตัวอาจินหยางอีชื่นชมมากคำวิจารณ์คือความสามารถไร้ขีดจำกัดเด็กหนุ่มที่ในตอนนั้นอยู่ในสภาพหมดหวังที่น่าหอกลางคืนวันเวลาผ่านไปเขาได้เติบโตขึ้นมาถึงขั้นนี้โดยที่เราไม่รู้ตัวบางทีคนที่ออกมาสู้ชีวิตแต่ละคนล้วนแต่เคยมีประสบการณ์ยากลำบากแตกต่างกันไปก็เหมือนกับอาจินเหมือนกับสเวติงที่ไปเป็นตัวประกอบถูกกลืนอยู่นานหลายปีทุ่มเทความพยายามไปไม่น้อยขอแค่ให้โอกาสพวกเขา พวกเขาก็พร้อมที่จะแสดงความสามารถของตัวเองให้เฉิดฉายอ้อชาโคนจะว่าไปนายก็รู้จักกับพวกอาจินมานานใช่ไหมตรงนี้มีแค่หยางอีกับคงฮั่นทั้งสองต่างรู้จักเจิ้งท่านดีจึงเรียกชื่อจริงๆออกมาไม่ใช่ชื่อในวงการส่วนความสัมพันธ์ระหว่างอาจินกับเจิ้งท่านหยางอีก็เคยทำการบ้านมา ตอนนั้นสาเหตุที่ถูกใจวงของอาจินก็เพราะเพลงโลกเพ้อฝันของแมวที่ค่อนข้างดังในตอนนั้นพอได้คุยกับพวกอาจินหยางอีจึงได้รู้ว่าพวกอาจินเริ่มต้นมาจากเมืองชูหัวและดนตรีของเพลงนี้ก็เป็นการสร้างสรรค์ผลงานของแมวตัวหนึ่งในมหาวิทยาลัยชูหัวนอกจากเรื่องแมวที่ทำให้อาจินทำเพลงนี้ขึ้นมาได้แล้วอาจินยังได้พูดถึงเจิ้งท่านต่อมาหยางอีจึงไปตามสืบอีกและด้วยเหตุนี้หยางอีจึงรู้สึกว่าเจิ้งท่านเป็นแมวที่มหัศจรรย์หยางอีไม่ได้ชอบแมวเท่าไหร่สารคดีที่ถ่ายก่อนหน้านี้ก็มีสาเหตุมาจากคุณตาแต่เขาก็พอจะรู้เกี่ยวกับแมวเขาไม่เคยเจอแมวตัวไหนที่เก่งแบบนี้มาก่อนพอนึกถึงอารมณ์ตกใจตอนที่ได้อ่านผลการสืบแล้วหยางอีก็ส่ายหัวโลกนี้มีแต่เรื่องประหลาดขณะที่กำลังคุยกันอยู่นั้นโทรศัพท์ของหยางอีก็ดังขึ้นเขาเดินไปกดรับสายที่ระเบียงจากนั้นจึงออกไปรับเพื่อนที่สนามบินตอนที่พวกชาลีมาถึงหยางอีก็ยังไม่กลับมาพวกคุณบินกลับวันศุกร์ใช่หรือเปล่าคงฮั่นถามวันนี้ก็วันอังคารแล้วอีกไม่กี่วันก็วันศุกร์ไม่ใช่ครับพวกเราขับรถกลับรถคันก่อนมีปัญหาประธานหยางเลยให้คนเอาไปซ่อมให้ช่วงระหว่างถ่ายทามจึงใช้รถที่ประธานหยางหามาให้ ตอนนี้รถซ่อมเสร็จแล้วอีกไม่กี่วันพวกเราก็จะขับรถกลับไปแบบนี้สะดวกกว่าครับชาลีตอบคงฮั่นพยักหน้าก็จริงมีแมวไปด้วยขับรถสะดวกกว่าพวกคุณผลัดกันขับก็ไม่เหนื่อยด้วย ใช่ครับจริงสิครับผู้กามกับคงถ้าขาดเหลืออะไรหรือต้องถ่ายเพิ่มถ่ายใหม่โทรหาผมได้เลยนะครับชาลีพูดกับคงฮั่นตามแผนที่วางไว้ถึงแม้ตอนนี้ภาพยนตร์จะถ่ายเสร็จแล้วแต่ก็ยังไม่สมบูรณ์ยังมีงานเบื้องหลังต้องทำอีกซึ่งจะกินเวลาไปหลายเดือนส่วนเรื่องกำหนดการฉายนั้นก็ต้องรอไปถึงปิดเทอมหน้าร้อนปีหน้าเรียกได้ว่าเป็นภาพยนตร์ที่ฉายรับปิดเทอมได้พวกคุณก็กลับดีๆนะครับ ครับผู้กามกับคงนั้นผมลานะครับพอออกมาจากบ้านของคงฮั่นแล้วระหว่างที่อยู่บนรถพวกชาลีก็กำลังคุยกันถึงของที่ซื้อมาวันนี้บางชิ้นให้แม่บางชิ้นให้ป้าแน่นอนว่าของภรรยาและเพื่อนๆก็มีไม่น้อยเหมือนฉันจะซื้อขาดไปหน่อยคนที่นั่งอยู่เบาะหลังหยิบสมุดขึ้นมาเช็คแล้วก็พบว่าของที่คนในบ้านฝากซื้อยังขาดอยู่อีกหน่อยพรุ่งนี้ค่อยไปแล้วกันยังไงก็ขาดไม่เยอะวันนี้ฉันซื้อครบแล้วพรุ่งนี้พวกนายไปซื้อกันเอง ฉันจะออกไปเดินถ่ายรูปเล่น พรุ่งนี้พาชาโคนออกไปด้วยสิจะปล่อยให้อยู่แต่ที่บ้านผู้กำกับคงก็คงไม่ดีชาลีพูดพวกเขาไม่วางใจที่จะให้เจิ้งท่านอยู่บ้านตามลำพังแมวตัวอื่นน่ะได้แต่เจิ้งท่านนั้นเป็นกรณีพิเศษไม่อย่างนั้นชาลีคงไม่ไปรบกวนคงฮั่นคนอื่นๆต่างก็ไม่มีใครแย้งครั้นแล้ววันต่อมาเจิ้งท่านจึงตามพวกชาลีไปวนรอบเมืองหนึ่งรอบสุดท้ายไปหยุดที่ริมทะเลพวกชาลีอยากลงไปถ่ายรูปถึงแม้ฤดูนี้จะไม่ได้เห็นสาวสวยใส่บิกินี่หรือกระโปรงซีทรูผู้คนที่อยู่รอบๆไม่เยอะเท่าไหร่แต่พวกชาลีก็ยังดูตื่นเต้นกันไปทะเลก็ต้องดูที่ฤดูด้วยมีคนเปรียบเทียบทะเลในเดือนพฤษภาคมดังสาวน้อยผู้อ่อนโยนเป็นฤดูที่เหมาะแก่การพาคนรักหรือภรรยามาแล้วก็เลือกช่วงเวลาพระอาทิตย์ใกล้ตกดินที่แสงแดดอ่อนแรงทำโรแมนติกอยู่ริมทะเลแต่ตอนนี้เป็นฤดูหนาวอีกทั้งยังเป็นผู้ชาย5คนกับแมวเพศชายอีกหนึ่งเอาอะไรมาโรแมนติกพวกเขามาที่นี่ก็เพื่อถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเท่านั้นเพราะเมืองชูหัวไม่ได้ติดทะเลมีทะเลสาบมีแม่น้ำแต่ไม่มีทะเล หลายคนรู้สึกว่าทะเลในฤดูนี้เหมือนมีความดุร้ายจึงไม่ชอบไปทะเลในฤดูนี้แต่ก็ยังมีคนที่ชอบทะเลที่แสนดุร้ายแบบนี้บรรยากาศที่ชวนให้รู้สึกสะเทือนใจลมทะเลพัดโชยมาชาลีจัดทรงผมที่ยุ่งเพราะถูกลมพัดได้ยินว่าอีกไม่นานที่นี่จะหนาวตอนนี้ยังพอทนไหว เจิ้งท่านมีขนสั้นแต่ก็รับรู้ความรู้สึกที่ขนถูกลมพัดจนตั้งได้หนวดก็กำลังขยับพวกชาลีโป๊ตถ้าถ่ายรูปกันใหญ่เจิ้งท่านก็มีเข้าไปร่วมด้วยบ้างเพียงแต่ถ่ายกันตั้งเยอะแยะแต่ไม่มีรูปรวมเลยสักรูปไปหาคนมาช่วยถ่ายดีกว่าคนที่ถือกล้องมองไปรอบๆแล้วสายตาก็ไปหยุดอยู่ที่คนที่กำลังเดินมาทางพวกเขาจึงวิ่งเข้าไปหา เฮ้คนสวยช่วยถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมครับได้ค่ะอีกฝ่ายไม่ปฏิเสธทั้งยังได้เร่งฝีเท้าเดินไปทางพวกชาลีพอผู้หญิงคนนั้นเข้ามาใกล้พวกชาลีถึงได้พบว่าเธอคนนี้ตัวสูงมากในบรรดา5คนนี้คนที่สูงที่สุดสูง180กว่าๆน่าจะ182 83แต่พอยืนต่อหน้าผู้หญิงคนนี้กลับไม่รู้สึกถึงความได้เปรียบเรื่องความสูงถึงแม้อีกฝ่ายจะใส่รองเท้าบูทหนังแต่ก็ไม่ได้สูงผู้หญิงคนนี้น่าจะสูง175ขึ้นไป ตอนอยู่ในกองถ่ายดาราสาวๆที่พวกชาลีเจอต่างรูปหน้าสวยรูปร่างก็ดีเมื่อเทียบกันแล้วผู้หญิงคนนี้ใบหน้าดูธรรมดาแต่ที่น่าแปลกก็คือถึงใบหน้าของเธอจะไม่โดดเด่นผมที่รวบไว้ด้านหลังก็ไม่เรียบร้อยสวมชุดบ้านๆไม่ได้สวยงามแต่โดยรวมแล้วให้ความรู้สึกไม่แพ้ดาราพวกนั้นหรืออาจจะดูมีเอกลักษณ์มากกว่าด้วยซ้ำให้ความรู้สึกที่บอกไม่ถูกเมื่อกี้ตอนที่ผู้หญิงคนนี้เดินมาหัวใจของพวกชาลีเต้นเร็วขึ้นโดยที่พวกเขาไม่รู้ตัวเจิ้งท่านเองก็เช่นกันคุณเป็นนางแบบเหรอครับมีคนหนึ่งถามขึ้น อีกฝ่ายยิ้มเล็กน้อยพร้อมพยักหน้าจริงเหรอชื่ออะไรครับไว้ผมจะไปหาดูผมรู้สึกว่าคุณก็น่าจะดังอยู่อีกคนหนึ่งพูดขึ้นแต่อีกฝ่ายเหมือนไม่ได้อยากจะบอกชื่อตัวเองเป็นแค่นางแบบเล็กๆเองค่ะอาจเพราะรู้สึกได้ว่าคำถามเมื่อครู่ดูเสียมารยาทไปหน่อยชาลีจึงเตะคนที่ถามชื่อจากนั้นก็มองผู้หญิงตรงหน้าแล้วยื่นกล้องให้งั้นรบกวนหน่อยนะครับอีกฝ่ายรับกล้องไปรอจนพวกชาลีตั้งท่าเสร็จแล้วจึงกดถ่ายหลังจากที่ถ่ายติดต่อกัน10 กว่ารูปพวกชาลีถึงเลิกโพสท่าขอบคุณนะครับชาลีพูด ไม่เป็นไรค่ะอีกฝ่ายยิ้มพลางพูดแล้วหมุนตัวเดินออกไปแต่ก่อนไปสายตาของเธอได้ไปหยุดที่เจิ้งท่านซึ่งพวกชาลีไม่ทันสังเกตแต่เจิ้งท่านเห็นอันที่จริงตั้งแต่ผู้หญิงคนนี้เดินเข้ามาเขาก็มีความรู้สึกเหมือนถูกจ้องตอนที่อีกฝ่ายถ่ายรูปเจิ้งท่านยิ่งรู้สึกหนักขึ้นสายตาก่อนที่ผู้หญิงคนนั้นจะจากไปยิ่งทำให้เจิ้งท่านมั่นใจขึ้นไปอีกแต่เจิ้งท่านกล้าบอกได้เลยว่าเขาไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้ถ้าเคยเจอก็ต้องมีคุ้นๆบ้างถึงแม้ใบหน้าของเธอจะไม่โดดเด่นแต่ภาพรวมนั้นก็ชวนให้คนจดจำมีบุคลิกที่ยากจะเลียนแบบแต่อีกฝ่ายไม่ได้มีเจตนาร้ายเหมือนมาลอบสังเกตมากกว่าหลังจากที่อีกฝ่ายเดินไปไกลจนลับตาแล้วเจิ้งท่านก็ไม่คิดอะไรอีกขอแค่ไม่มีเจตนาร้ายเป็นพอ ส่วนอีกฝ่ายกำลังคิดอะไรอยู่นั้นถ้ามันเกี่ยวกับเขาหลักก็ยังไงก็ต้องได้เจอกันพอถ่ายรูปเสร็จพวกชาลีก็กลับไปจัดของพรุ่งนี้นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแล้ววันมะรืนก็ออกเดินทางกลับเมืองชูหัวขณะที่พวกเจิ้งท่านกำลังคุยกันเรื่องกลับบ้านนั้นทางบ้านของคงฮั่นนอกจากหยางอีกับคงฮั่นแล้วยังมีอีกคนหนึ่งซึ่งก็คือหญิงสาวที่ช่วยพวกเจิ้งท่านถ่ายรูปริมทะเลเป็นไงหลี่เวยแมวตัวนั้นใช้ได้ไหม พอได้ค่ะหลี่เวยมองเซตรูปถ่ายในมือพลางพูด รูปที่อยู่ในมือหลี่เวยนั้นนอกจากจะมีรูปเจิ้งท่านแล้ว ยังมีสัตว์อื่นๆอีกมีแมวสุนัขและก็ลิงทะเลนที่แยกเขี้ยวยิงฟัน ของฮั่นพอได้ยินดังนั้นก็หัวเราะ ได้ยินคำว่า พอได้ จากเธอนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะเนี่ย ดูท่าทางเธอจะพอใจเลือกมันเลยไหม หลี่เวยลังเลเล็กน้อย เดี๋ยวขอดูอีกทีนะคะขอไปเจอตัวอื่นก่อนค่อยว่ากัน ได้ยังไงซะฉันกับคงฮั่นก็รู้สึกว่าแมวตัวนั้นเหมาะสุดแล้ว ตัวอื่นเทียบไม่ได้เลยล่ะ หยางอีพูดอย่างภูมิใจ เจิ้งท่านที่กำลังหมอบอยู่บนโซฟา ดูโลกสัตว์เลี้ยงอยู่นั้นไม่ได้รู้เลยว่า ตัวเองถูกจับจ้องเข้าให้แล้ว ตอนต่อไป ย้อนอดีตตอนที่ 346 งาดำเปิดประตู
กดไลค์และกด Subscribe ได้ที่เจียเจี๋ยเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนาและสนับสนุนช่อง ขอบคุณที่เข้ามารับฟังค่ะ